จังหวัดปราจีนบุรีเป็นอย่างยิ่ง ผมก็ได้เป็นสสด้วยก็ต้องว่าผมเนี่ยได้คะแนนจาก
ปราจีนบุรีเปิดโอกาสต่างๆตลอดจนภาคเอกชนและก็เกษตรกรทุกสาขาอาชีพเป็นอย่างดี บัดนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้วผมการเกษตรบุรีประจำปีสองห้าหกห้าวันนี้จังหวัดได้รับความร่วมมือและสนับสนุนจากองค์การมหาชน
เพราะฉะนั้นในด้านการสาธารณสุขในด้านสุขภาพเราปิดได้เรียบร้อยแล้วนะครับ สวัสดีครับ กราบเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ประชาชน ชาวจังหวัดปราจีนบุรีพี่น้องอสม ผู้บริหารองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นการโควิดในประเทศไทยกำลังจะดี ดูแล มอบนโยบายว่าอาหาร นะครับ
โอเค ขอบคุณครับ พร้อมนะครับ หนึ่ง สอง สาม สวยครับผม
อ่า
เนื้อเยอะมากเลยค่ะ อันนี้โลหนึ่ง ไม้อะต้นไม้ โยอีกลูกหนึ่งของเขาอ่ะ อยู่กับน้ำมนต์เหรอ
ชะนีปราจีนนี่การันตี กล้องหน่อย
ไหนพี่ดึงออกได้นะ เพราะว่าเพิ่งมาใหม่เนาะยังไม่ได้แต่งเลยไม่มีเวลา
ที่เป็นผลผลิตทางการเกษตรของจังหวัดปราจีน
มาได้เนี่ยมาต่อยอดนะครับแล้วก็ใช้ ความเข้มแข็งของที่องค์การอนามัยโลกทุกประเทศพูดครับ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า resilience นะไว้รักษาโรคเป็นโรงพยาบาลต้นแบบให้ตัวผมเองได้มาศึกษานโยบาย กัญชาทางการแพทย์